ช่วยกดติดตามด้วยนะคะในผัดบุ้งสวัสดีค่ะพบกับไทยรัฐอีกแล้วนะคะ ตอนนี้ถึงเวลาผัดผักบุ้งไฟแดงค่ะ <laughs> ตั้งแต่อาทิตย์ก่อนเนาะแม่โชคก็เริ่มงานมาแล้วลูกก็โทรมาบอกว่า ได้ปลาแล้วได้ปลาแล้ววันนี้เขาไม่ได้ไปทำงานไงใหม่อยู่นะยังเขียวอยู่นะ ก็จะมาผัดไฟแดงแบบให้ไฟกระเพื่อไปเลยนะจะไม่คุยนานมาสักลมพัดเนี่ยก็มาผัดข้างนอกเลย เด็ดเอา ที่กินหั่นเอามันจะง่ายเนาะ <laughs> จะหมักอะไรที่ยากๆเด็ดแล้วก็มาลอยแล้วล่องตรงนี้ ล้างก่อนแล้วค่อยมาเด็ดเนาะประมาณนั้นนะคะ พูดถึงการดูหน้ากล้องดูกล้องนะคะ เวลาที่เราเอ่อออกหน้ากล้องใหม่ๆใช่ไหมหลายคนก็ยังเป็นอยู่บางคนใหม่ใหม่ ๆ มาเลยบางคนแล้วเข้าไปดูเขาบางทีเขาก็ จะดูแต่หน้ากล้องตรงนี้ บางทีแล้วก็ลืมเหมือนกันที่จะดูรูกล้องดูคุณอยู่ เราต้องดูคุณที่ดูเราอยู่ใช่ไหมเราก็ดูผ่านตรงนี้ แต่ถ้าดูดูหน้าจอมือถือ มันก็จะ มันจะเชื่อมสัมพันธ์สายตาไม่ได้นะคะ <laughs> ประมาณนั้นพูดให้ฟัง <laughs> นะคะ ความแตกต่างให้ดูเห็นไหมความแตกต่างเวลาที่เราดูดูตัวเองในกล้อง เวลาที่เราออกหน้ากล้อง กำลังดัดกำลังเด็ดผักบุ้งอยู่นะคะในความความ ดูตัวเอง เนี่ยสวัสดีค่ะกำลังเด็ดผักบุ้งอยู่นะคะ แล้วมาดูอีกแบบหนึ่ง สวัสดีค่ะแม่โชคกำลังเด็ดผักบุ้งอยู่ค่ะ นี่ค่ะจะเด็ดผักบุ้งผัดนี่ดูดูคุณอยู่หรือดูรูกล้องนั่นแหละค่ะดูที่รูกล้องนี่สำคัญนะความสำคัญมันอยู่ตรงนี้เหมือนกันนะเพราะว่าเราสื่อสารกันด้วยสายตา ใช่ไหมคะด้วยสายตาเวลาที่คนเขาดูมือถือนะเขาก็จะดูเราดูดวงตาเขาก็จะประสานเราเพราะเราจ้องดูรูกล้อง จริงๆค่ะบางทีแล้วก็ลืมบางทีถ้าลืมก็จะพยายามหันกลับไปที่รูกล้อง อันนี้ไทยเราก็เห็นหลายคนยังทำอยู่ก็อันนี้คนเก่าๆที่รู้แล้วก็ผ่านไปนะ บางทีถ้าเก่าๆแล้วถ้ายับยังลืมเลยนะ ก็ต้องก็ต้องกลับมาดูอีกครั้งนึงมันจะดีมันจะดีกว่านะดูดูความแตกต่างก็จะรู้เนาะทำให้ดูเมื่อกี้นี้แล้วใช่ไหมก็จะดัดเด็ดผักนี่แหละค่ะจะไปผัดข้างนอก ประมาณนี้เด็ดให้หมดเนาะ โอเคก็เด็ดประมาณนี้แหละค่ะแล้วก็เด็ดไปเรื่อยๆเดี๋ยวใส่ไปหน่อยนึง ฝาเขียวนิดนึงซอสนะ เขาจะผัดผักบุ้งไฟแดง จัดไป รสนิดนึง ก็ไม่นิดนึงหรอกค่ะก็คนๆเข้าหากัน <laughs> นี่แหละค่ะ ไม่ใส่หลายนะเค็ม เออแค่นี้แหละจะผัดอะไรมากมายคนเข้าหากันมันหอยด้วย ประมาณนั้น ใส่สองช้อนน้ำมันหอยโอเค อร่อยแล้วแค่นี้แหละ เราจะได้ง่ายในเวลาเทผักบุ้งลงมันหลับแล้วเราก็จบเลย เดี๋ยวไปตำ ก็เอามาตับตับตับแล้วก็ พริกก็มาหั่น ไม่ต้องเห็นอย่างพิเศษพิสดาร เป็นผักบุ้งไฟแดงหรือว่าเราจะทุบปัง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 แล้วแต่เรา ใส่น้ำมันลงไปเลยค่ะ <laughs> เฮ้ย ใส่เยอะขนาดไหน ผักบุ้งไม่ได้เยอะนะพอแล้วพอแล้ว แต่ให้มันพึบพับพึบพับเหมือนกับในร้านนั้นเขาต้มเหมือน ผักบุ้งไฟฟ้านี่เครื่องปรุงก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเห็นไหม น้ำพริกก็เรียบร้อยแล้ว โอ้ ลมมันพัด ปูฟ้าเอาผัดกระเทียมก่อนก็แล้วกัน ผิดพลาดนิดหน่อย <laughs> อยากจะได้ผักบุ้งไฟฟ้าผักบุ้งไฟแดงน่ะ ไม่เป็นไรเอาอย่างนี้แหละ ได้เหมือนกัน ไปดูอ่ะดูลมมันพัดไฟ ผักบุ้งไฟแดงก็เลยกลายเป็นผักบุ้งไฟไม่แดงไปเลย โอ้ยเนาะ แค่ตามมีตามเกิด อากาศไม่เป็นอุปสรรคนะวันหลังเนาะ ก็ทำน้ำอันนี้ลงไปเหมือนเดิม ปรุงลงไปช่างมันเถอะเนาะลมมันพัดค่ะลมมันพัดไฟไฟก็เลยไม่ร้อน <laughs> โอ้ยปัดติดต้นเลย ลมมันพัดไฟ <laughs> กลายเป็นผักบุ้งไฟไม่แดงนะคะ โอเค แต่มันก็กินได้เหมือนเดิม อากาศมัน แดดออกแต่ลมมันพัดไฟค่ะดูก็น่ากินแล้วไม่ต้องผัดนานเนาะ ได้แล้วค่ะเห็นไหมผัดผักบุ้งเสร็จแล้วค่ะ ปรุงได้เรียบร้อยแล้วค่ะผัดบุ้งไม่ชอบ ก็ประมาณนั้นโอ้ my god มันหนัก โอ้ my god กระทะมันหนักค่ะ โอ้ยเนาะ นี่เป็นผักบุ้งไฟไม่แดงนะคะแต่ว่าได้อยู่สวัสดีค่ะ โอเค <laughs> ตามสภาพ หมุนเลย ช่วยกดติดตามด้วยนะคะนี่ผักบุ้งไฟไม่แดงค่ะ ตากแดดไปเลยสิคะ ไปค่ะเสร็จแล้ว